สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำเทคนิคการค้นหาข้อมูลย้อนหลังใน Facebook ของเราค่ะ บางครั้งเราจะค้นหาข้อมูลที่ว่าเราเคยโพสต์ไว้ในอดีตเมื่อหลายปีก่อนนะคะ แต่ว่า <coughs> มันหายากมาก เพราะฉะนั้นเรามีเทคนิคในการค้นค่ะ เราต้องคิดก่อนว่าเราจะค้นหาสมมติว่าเราจะค้นหากิจกรรมค่ายคุณธรรม ของนักเรียนระดับชั้นประถมวัย เราต้องคิดนึกไปว่ากิจกรรมนั้นเราจัดขึ้นเมื่อไหร่ กิจกรรมนั้นเมื่อจัดขึ้นเมื่อไหร่ เดือนก็ได้ค่ะ หรือว่าปีก็ได้นะคะ อันนี้ค่ายคุณธรรมปฐมวัย ก็ของครูอ้นก็เราจัดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ ประมาณเดือนมีนาคมปี 64 นะคะ เราก็มาค้นหาที่ตัวกรองเห็นไหมคะ ตรงนี้เรียกว่าตัวกรอง ดูซิปี 2564 ก็คือ 2021 เดือนมีนาคม หาทั้งเดือนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้วันก็ระบุไปได้นะคะ นี่ครูอ้นจำวันไม่ได้ ก็เลยเอาแค่นี้ แล้วก็ที่ทุกคนโพสต์ไปเลย ก็เรียบร้อย ทีนี้ข้อมูลของมีนาคมมันจะขึ้นมาตั้งแต่ 31 มีนาคม เราไปนันทนาการเข้าค่ายแรมคืนลูกเสือยุวกาชาดมันก็ขึ้นมา แต่เราไม่หา เราจะหาค่ายคุณธรรม อันนี้ 27 มีนา อันนี้ 25 มีนาค่ายวิชาการปฐมวัยเราไม่หา เราจะหาค่ายคุณธรรม อันนี้ 25 มีนารับสมัครนักเรียนก็ไม่หา นี่ไง 19 มีนา 64 ค่ายคุณธรรม นี่ที่กำลังจะหา เราหาเจอแล้วเห็นไหมคะ หาเจอแล้วแค่นี้เอง แล้วเราก็คัดลอกรูปภาพนี้มาใช้ในการทำงานของเราเห็นไหมคะ 19 มีนามันก็จะขึ้นมา เขาบอกว่าอนุบาลตรังได้เพิ่มรูปภาพใหม่ 123 ภาพลงในอัลบั้มชั้นปฐมวัย อันนี้มารยาทไทย แต่ว่าเราเอาค่ายคุณธรรมลองหาต่อไปอีกซิเผื่อมันเจออัลบั้มของโรงเรียนนะคะ มีข้อดีของการเก็บไว้ในเฟซนะคะ เราก็มาค้นหาได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ไอตอนนี้สิงหา ถ้าเกิดว่าเรานั่งย้อนหาไปจนถึงมีนาก็ 4-5 เดือน พอได้หากัน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวกรองมันก็จะหาได้ไวขึ้น เดี๋ยวลองอีกครั้งนะคะ เราจะไปหาของปีไหนดี ของปี 62 ของปี 62 เราจะหากิจกรรมวันคริสต์มาสของปี 62 ดีกว่านะคะ คริสต์มาสของปี 62 ก็ประมาณเดือนธันวา แล้วก็มาที่ตัวกรอง แล้วก็ปี 62 ปี 62 ก็ 2020 เดือนธันวา เดือนธันวาหากิจกรรมคริสต์มาสดูซิว่าเจอไหม วันไม่ระบุ เอาเรียบร้อยนะคะ เลื่อนหาดู 29 ธันวา 29 ธันวานั้นก็ไม่ใช่คริสต์มาส อันนี้ก็ไม่ใช่ เลื่อนไปเลื่อนไป 26 ธันวา นี่ไงกิจกรรมวันคริสต์มาสเมื่อ 25 ธันวา 2564 เห็นไหมคะ เราก็จะหาภาพกิจกรรม เราก็จะหาภาพกิจกรรมได้เร็วขึ้น ตอนนี้นะคะก็คือกำลังจะค้นหาข้อความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ชื่อกิจกรรมอะยังหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกว่าเราจะหากิจกรรมอะไร เราก็ต้องนึกวันเดือนปีที่เราโพสต์ไว้ ประมาณว่าเรากะประมาณว่าเราโพสต์ไว้ช่วงไหนนะคะ บางครั้งก็ถ้าเรากะดี บางครั้งเราก็หาเจอ ถ้าเรากะคาดคะเนไม่ดี บางครั้งเราก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะคะ อันนั้นก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ที่ครูอ้นมาแนะนำนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆ ที่หลายคนยังไม่รู้ เพราะว่าเห็นพี่ๆน้องๆบางคนหากิจกรรมย้อนวันเวลาเก่าๆอ่ะ นั่งหากันตั้งแต่วันนี้จนไปถึงเมื่อ6 7 8 เดือนก็นั่งวิ่งรูดหากันใน Facebook ซึ่งมันใช้เวลานานมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากตัวกรองนี้จะทำให้เราค้นหาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เราระบุวันเวลาตรงนี้ได้เลยค่ะ ทั้งมือถือเราก็หาได้ในโน้ตบุ๊กใน PC เราก็หาได้นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนน้องๆหลายคนมาให้ช่วยหาข้อมูลเก่าๆให้นะคะ อันนี้ก็ทำวิดีโอไว้ดูย้อนหลังเผื่อตัวเราลืม เราก็ไม่ใช่ว่าจะจำได้ทุกครั้งนะคะ บางครั้งเราก็ลืมเหมือนเพื่อนเหมือนกัน <laughs> เราบอกเพื่อนเองแต่ว่าเราก็ลืมเองก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นวิดีโอไว้ แล้วก็เวลาเราจำไม่ได้เราก็มาย้อนหลังนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามในเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ ก็คิดว่าน่าจะทำเก็บไว้ดูเผื่อวันหนึ่งตัวเองก็ลืมเหมือนกัน ก็จะได้นำเทคนิคเหล่านั้นมาใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เทคนิคการค้นหาข้อมูลย้อนหลังใน Facebook แบบว่าเราไม่ต้องหากันนานๆแล้วนะคะ มันประหยัดเวลาในการค้นหาดีมากทีเดียวค่ะสำหรับการทำงานของเรานะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ